สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mystery World กันอีกแล้วนะครับ ถ้าคุณได้เป็นนักบินอวกาศ แล้วได้บินไปอยู่นอกโลกคนเดียวทำ mission คนเดียว ได้ลอยอยู่ในอวกาศที่ที่ทั้งมืดและเงียบสุดๆ แล้วจู่ๆคุณได้ยินเสียงคนเคาะประตูยานคุณดัง ๆ เลยเนี่ย คุณจะรู้สึกยังไง นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับนักบินอวกาศชาวจีนหยางหลีเว่ยซึ่งเป็นนักบินอวกาศคนแรกของประเทศจีนที่ได้บินออกไปนอกโลก วันนี้ผมจะมาเล่าประสบการณ์ของเขาให้ฟังกัน ว่าเขาได้เจออะไรบ้างกับการได้ขึ้นไปบนอวกาศเป็นครั้งแรก เรื่องนี้นะครับผมเอามาจากรายการ NASA's Unexplained Files ของช่อง Science Channel นะครับ ถ้าใครอยากฟังเรื่องแปลกๆ ที่ยังหาคำอธิบายไม่ได้จาก NASA เนี่ยก็สามารถไปดูรายการนี้ได้เลย แต่เรื่องของวันนี้นะครับเกิดขึ้นในปีคศ สองพันสาม เมื่อนักบินชาวจีนหยางหลีเว่ยได้ถูกเลือกให้เป็นนักบินอวกาศชาวจีนคนแรกที่จะได้บินออกไปนอกโลก แค่นั้นยังไม่พอนะครับเขาจะบินไปทำ mission คนเดียวด้วย เพราะฉะนั้นงานเนี้ยลุยเดี่ยว ซึ่งการออกไปทำ mission นอกโลกคนเดียวเนี่ยเป็นสิ่งที่มันไม่ค่อยมีแล้วด้วยซ้ำครั้งล่าสุดที่ประเทศสหรัฐได้ส่งคนออกไปทำ solo mission นอกโลกเนี่ยก็เมื่อ หกสิบ ปีที่แล้ว แต่ในที่สุดวันจริงของนักบินอวกาศยังหลีเหวยก็มาถึงนะครับในวันที่ สิบห้า ตุลาคม ปี สองพันสาม นักบินอวกาศยังหลีเหวยเป็นนักบินอวกาศจีนคนแรกที่ได้ออกตัวบินออกไปนอกโลก หลังจากผ่านกระบวนการการปล่อยจรวดอะไรทุกอย่างเสร็จนะครับ เสียงเครื่องยนต์ทั้งหมดก็ได้ดับลง ในที่สุดคุณยังหลีเหวยเนี่ยก็ได้อยู่นอกโลกคนเดียวแล้ว รอบๆตัวก็มีแต่ความมืดและก็ความเงียบ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ทำให้คุณยังหลีเหวยได้หวั่นเลยนะครับ เพราะพอไปถึงแล้วเขาก็ได้เริ่มงานทันทีไม่รอช้า แต่ก่อนที่จะทำงานได้ไปถึงไหนเนี่ยจู่ๆเขาก็ได้ยินเสียงเคาะประตูดังมากๆ เป็นเสียงเหมือนเคาะเหล็กดังๆ เหมือนมีคนเคาะอยู่นอกยานอะไรทำนองนี้ เคาะไปปั้งปังปังหลายรอบด้วย เขาก็งงสิ เฮ้ย เสียงอะไรวะ แล้วคุณลองคิดดูสิครับ นอกโลกที่มันไม่มีเสียงอะไรเลย ยิ่งมองมันยิ่งมืดกว่าที่เราคิดมากเนี่ย แล้วมาทำ mission คนเดียวด้วยเนี่ย การที่ได้ยินเสียงคนมาเคาะยานเรานี่มันมันจะต้องรู้สึกยังไงเนี่ยเอาตรงๆ คือนักบินอวกาศของเราก็ไม่ได้รู้เลยว่าเสียงนี้มาจากไหน มันมีความเป็นไปได้สูงมากๆด้วยว่ามันจะเป็นปัญหาที่ยานอวกาศนี้หรือเปล่า มันมีอะไรกำลังจะพังหรือเปล่า แล้วยิ่งได้บินขึ้นมาเป็นคนแรกในประเทศตัวเองเนี่ย มันก็ยิ่งน่ากลัวเข้าไปใหญ่ แต่ด้วยความ professional ของนักบินอวกาศของเราคนนี้เนี่ย เขาก็ได้เริ่มเช็คยานอวกาศของตัวเองทันทีว่าในยานเนี่ยมันมีอะไรพังหรือเปล่า มันมีรูรั่วอะไรไหม หรือมีแรงกดดันที่มันผิดปกติอะไรข้างในยานหรือนอกยานรอบๆอะไรอย่างนี้ไหม แต่หลังจากเช็คไปเช็คมานะครับ ก็ได้ค้นพบว่าทุกอย่างปกติดี ไอเสียงเคาะๆเนี่ยมันก็ยังเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆนะครับ มันไม่ได้หยุดไปนะครับ แล้วพอเช็คไม่เจอปัญหาเนี่ยก็ยิ่งงงเข้าไปใหญ่ว่าอ้าวแล้วมันคืออะไรวะ มันมีใครเคาะอยู่ข้างนอกหรือเปล่า แต่มันก็เป็นไปได้ยากนะครับ เพราะว่าสัตว์ทุกตัวที่เรารู้จักเนี่ยก็ไม่มีตัวไหนที่อยู่นอกโลกได้ นอกจากสัตว์ตัวเดียวนะครับ ซึ่งชื่อว่าทาร์ดิเกรด เป็นสัตว์ที่สามารถอยู่ที่ที่ไม่มีออกซิเจนได้แต่ประเด็นคือถึงมันจะเป็นไอตัวทาร์ดิเกรดเนี่ยมันก็ไม่สามารถมาเคาะประตูได้หรือมาเคาะให้ดังขนาดนั้นได้แน่นอนเพราะฉะนั้นเราสามารถตัดข้อสันนิษฐานว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตที่มาจากโลกไปเคาะได้เลยมันจะต้องเป็นอะไรนอกจากนั้นแล้วล่ะแต่ไม่ว่าคุณยางหลีเหวยจะมองออกไปนอกโลกผ่านหน้าต่างผ่านตรงไหนก็ตามก็ไม่เห็นอะไรอยู่ข้างนอกเลยพอเช็คไปเช็คมาแล้วหาคำตอบไม่ได้อย่างเงี้ยคุณหยางหลีเหวยของเราก็เลยเริ่มทำงานต่อเลยดีกว่าเหมือนถ้ามัวแต่กังวลไปก็คงหาคำตอบไม่ได้งานก็ไม่เสร็จเปล่าๆแต่พอถึงจุดนี้นะครับหลายคนก็อาจจะสงสัยแบบผมว่าทำไมเขาถึงไม่ติดต่อไปที่ส่วนควบคุมภารกิจที่อยู่บนโลกแล้วบอกไปว่าตัวเองเจออะไรบ้างหน่วยที่โลกจะได้ช่วยหาคำตอบให้ได้อะไรทำนองนี้แต่เหตุผลที่เขาไม่บอกใครไปนะครับเพราะว่าเขากลัวโดนหาว่าเป็นบ้ายิ่งงานแบบนี้นะครับถ้าเราโชว์ความไม่ปกติในตัวเราไปเนี่ยเราอาจจะตกงานได้เลยหรืออาจจะไม่ได้บินออกมานอกโลกอีกเลยก็ได้เขาก็เลยต้องเลือกที่จะเก็บเรื่องนี้ไว้ทั้งๆที่เขาก็รู้ว่าเขาได้ยินเสียงเคาะพวกนั้นจริงๆหลังจากเขาได้จบภารกิจของเขานะครับได้นั่งทำงานจนมันเสร็จไปโดยที่ตอนที่เขาทำอยู่ก็มีเสียงเคาะมาเรื่อยๆนะครับไม่ได้ได้ยินแค่ตอนแรกเท่านั้นก็คือได้ยินไปเรื่อยๆตอนทำงานเลยแต่พอเขาทำงานเสร็จนะครับในที่สุดเขาก็ได้กลับลงมาสู่โลกอย่างปลอดภัยแต่ว่าเรื่องนี้ก็ยังไม่จบสำหรับคุณหยางหลีเว่ยยังไงเขาก็จะต้องหาคำตอบนี้ให้ได้นะครับทฤษฎีที่เขามีก็คือการที่ยานอวกาศเนี่ยไปนอกโลกมันมีการเปลี่ยนแปลงในอุณหภูมิที่เยอะมากๆเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเยอะจริงๆมันเลยเป็นไปได้ว่าการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิอย่างฉับพลันเนี่ยเป็นตัวทำให้สร้างเสียงนี้ขึ้นมาแต่ในฐานะนักวิทยาศาสตร์นะครับเขาก็จะต้องทดสอบด้วยเขาก็เลยเอายานอวกาศแล้วก็เอาชิ้นส่วนของยานนู่นนี่เนี่ยมาทดลองในแลบนะครับโดยการเปลี่ยนอุณหภูมิไปมาอย่างฉับพลันให้มันมีความใกล้เคียงกับตอนที่เขาได้บินออกไปนอกโลกที่สุดแต่หลังจากการทดสอบไปหลายปีนะครับเขาก็ไม่สามารถทำให้ยานอวกาศของเขาเนี่ยสร้างเสียงเคาะเหมือนตอนนั้นได้อีกเลยหลังจากผ่านมาสักพักนะครับเขาก็เลยต้องยอมใจเอาเรื่องนี้ไปบอกคนอื่นบ้างเพราะว่าเก็บไว้คนเดียวเนี่ยมันก็แบบงงใช่ไหมหาคำตอบไม่ได้สักทีเขาก็เลยเอาเรื่องนี้นะครับไปคุยกับสหายนักบินอวกาศคนอื่นๆที่ได้ทำภารกิจของตัวเองเสร็จสมบูรณ์ไปแล้วเหมือนกันแล้วสิ่งที่ทำให้เขาตกใจมากๆเลยก็คือนักบินอวกาศคนอื่นบางคนเนี่ยก็บอกว่าได้ยินเสียงนี้มาเหมือนกันได้ยินเสียงเคาะเสียงเหล็กตีๆอะไรเงี้ยตอนอยู่นอกโลกเหมือนกันแต่ก็ยังไม่มีใครหาคำตอบได้อยู่ดีนะครับว่ามันคืออะไรสิ่งหนึ่งที่อาจจะทำให้สบายใจได้มากขึ้นไม่มากก็น้อยนะครับก็คือการที่ NASA ออกมาบอกว่าการที่เกิดเสียงนอกโลกโดยที่ไม่มีคำอธิบายเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติมากๆนะครับด้วยความที่เรายังมีเรื่องที่ยังไม่เข้าใจเกี่ยวกับอวกาศอีกหลายอย่างเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะทำให้มีเสียงแปลกๆแบบนี้มันก็เป็นไปได้เยอะนะครับเอาง่ายๆแล้วก็คือ NASA บอกว่าเออมันก็ปกตินั่นแหละมีเสียงที่ไม่เข้าใจแบบนี้มันก็เป็นเรื่องปกติไม่รู้ว่าฟังแบบนี้แล้วคุณแยงหลี่เว่ยเนี่ยเขาสบายใจขึ้นหรือเปล่าแต่อย่างน้อยก็ถือว่าเป็นคำอธิบายที่ก็พอใช้ได้สำหรับตอนนี้ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้มาถึงจุดนี้นะครับถ้ามีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดหรืออะไรยังไงอยากเสริมยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับผมก็ยอมรับว่าผมไม่ใช่ผู้มีความรู้เรื่องอวกาศอะไรอย่างนี้เยอะขนาดนั้นแต่ก็พยายามเอาข้อมูลให้ถูกต้องที่สุดมาอธิบายทุกคนฟังนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ผมค่อนข้างจะสนใจมากหวังว่าทุกคนจะได้ความรู้จากคลิปนี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้เราอย่างเช่นเคยไว้เจอกันอีกทีคลิปใหม่วันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ